สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราพบกับน้องจ๊อบบอยรถบ้านอีกแล้วเช่นเคยนะคะลูกค้ามนุษย์เงินเดือนเนี่ยน่าจะหากันเยอะเลยนะคะสำหรับนักศึกษาจบใหม่นะคะเพิ่งอยากจะได้รถเป็นคันแรกนะคะ ขอแนะนำคันนี้เลยนะคะ Toyota Yaris นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ตัวสปอร์ตปี สองพันยี่สิบสอง นะคะโฉมนี้เป็นโฉมล่าสุดเลยนะคะ ค่อนข้างสวยเลยนะคะสำหรับโฉมนี้ค่ะ ไฟหน้าตัวนี้เป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ให้เราเรียบร้อยมาพร้อมกับไฟ daytime running light นะคะ กระจังหน้าสีสวยเลย สีดำดูสปอร์ตมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ใครที่กำลังมองหารถที่ผ่อนน้อยๆ สบายๆ คันนี้เริ่มต้นผ่อนเพียงแค่ แปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ออกรถศูนย์บาทนะคะ ในส่วนของดอกเบี้ยนะคะ สี่ ปีจะอยู่ที่ สองจุดห้าเก้า นะคะ ส่วน เจ็ด ปีจะอยู่ที่ สองจุดเก้าเก้า นะคะเป็นถือว่าเป็นดอกเบี้ยที่ค่อนข้างที่จะถูกเลยนะคะ ในสำหรับรถมือสองนะคะ ในส่วนของด้านข้างค่ะลูกค้าจะได้ล้อแม็กซ์สวยๆแบบนี้จากทางโรงงานไปเลยนะคะ สภาพยางยังพร้อมใช้งานอยู่เลยนะคะกระจกเป็นไฟฟ้าให้แล้วเรียบร้อยมาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวกระจกนะคะตัวนี้ค่อนข้างน่าใช้งานเลยนะคะในส่วนของด้านหลังนะคะลูกค้า ไฟหลังค่อนข้างที่จะสวยแล้วก็สปอร์ตมากๆเลยนะ ตัวนี้ก็จะมีสเกิร์ตมาให้นะคะ ในส่วนของด้านข้างแล้วก็ด้านท้ายนะคะ พร้อมใช้งานมากๆเลยนะลูกค้า ในส่วนของคันนี้นะคะ ลูกค้าท่านไหนนะที่กำลังมองหาช่องทางขายของออนไลน์นะคะ ลูกค้าตัวนี้ก็ถือว่า บรรทุกของได้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ลูกค้าแม่ค้าออนไลน์เนี่ยน่าจะชอบกันนะคะ ในส่วนของฝากระโปรงด้านหลังนะลูกค้าไม่มีรอยไถเลยนะคะ สภาพพร้อมใช้งานนะ แล้วก็ในส่วนของอุปกรณ์นะคะ ลูกค้าตัวรถปีใหม่ๆส่วนมากจะไม่มียางอะไหล่ให้แล้วนะคะ จะเป็นตัวช่วยฉุกเฉินให้แทนนะเบาะสามารถพับแยกได้ด้วยนะคะ ก็เพิ่มพื้นที่ในการใช้สอยได้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะเราจะพาไปชมในส่วนของระบบออปชันด้านในบ้างดีกว่านะคะ ว่าตัวสปอร์ตให้ออปชันอะไรที่น่าสนใจมาบ้างค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com
เข้ามาในส่วนของด้านในแล้วเรียบร้อยนะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าแล้วทั้ง สี่ บานนะคะ ออโต้ในส่วนของด้านคนขับนะ ระบบอำนวยความสะดวกตัวนี้นะคะ จะมีระบบการลื่นไถลแล้วก็ auto off นะคะ ความปลอดภัยนะคะ ตัวนี้ก็จะมีแอร์แบ็กคู่หน้ามาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของเลขไมล์นะคะ จะอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ก็ถือว่าใช้งานปกตินะ ในส่วนของพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ สามารถรับโทรศัพท์แล้วก็ควบคุมในส่วนของเครื่องเสียงนะคะ ได้จากพวงมาลัยเลย มาพร้อมกับหน้าจอแบบทัชสกรีนนะคะ ลูกค้าฟังก์ชันให้เล่นอีกมากมายเลยนะคะสำหรับคันนี้ และที่สำคัญมือใหม่หัดขับรถเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้จะมีกล้องถอยหลังมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าถือว่าเป็นรถที่ออปชันน่าสนใจเลยนะคะ ในส่วนของระบบแอร์คันนี้นะคะจะเป็นแบบออโต้นะคะ ลูกค้า ดีไซน์ค่อนข้างสวยสปอร์ตเลยนะคะคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะถัดมาในส่วนของเบาะค่ะ ตัวนี้จะเป็นเบาะหนังนะคะ เดินด้ายด้วยสีน้ำเงินนะคะ ในส่วนของเพดานก็จะเป็นสีดำนะคะนำคันนี้เลยนะคะน่าสนใจมากๆเลยนะคะ ในส่วนของราคาเจ้า Toyota Yaris เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ตัวสปอร์ตคันนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะทำอาชีพอะไรนะคะ ก็สามารถออกรถจากทางบอยรถบ้านได้เลยนะคะ ของเรามีบริการส่งแล้ว เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ทาง โซนไหนทั่วประเทศไทยเราก็ยินดีมาส่งรถให้ลูกค้าถึงที่เลยนะคะ ในส่วนของคันนี้นะคะ จะจอดอยู่ที่สาขาเพชรบุรีนะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาชมรถตัวจริงได้นะคะ ลูกค้า หรือว่าถ้าลูกค้าสะดวกที่สาขาไหนนะคะของเรามีทั้งหมดสี่สาขานะคะ จะมีเพชรบุรีชะอำหัวหินแล้วก็ราชบุรีนะคะ ลูกค้าฝากติดตามด้วยนะคะ ในส่วนของเพจเราจะมีทั้งหมดห้าเพจนะคะ จะมีเพจสำนักงานใหญ่เพจเพชรบุรีชะอำหัวหินแล้วก็ราชบุรีนะคะลูกค้าสำหรับวันนี้นะคะตามไปก็เจ้า Toyota Yaris เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ตัวสปอร์ตปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ